สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์นะครับเป็นวันที่ ผมจะเข้าห้องอัด ซิงเกิลใหม่ของผมนะครับเพลงคิดถึงนะครับเป็นวันแรกเลย อยากจะขอกำลังใจจากทุกๆคนหน่อยนะครับเพราะว่า นี่ถือว่าเป็นเพลง แรก ในอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของผม ที่กลับมาทำอีกครั้งในรอบ เกือบเกือบ10 ปีเลยนะฮะก็แบบตื่นเต้นมากและผมตั้งใจกับเพลงเพลงนี้มากรวมถึงอัลบั้มครั้งนี้มากเลย วันนี้ผมจะตั้งกล้องอยู่ในห้องอัด รวมถึง จะเอาคลิปต่างๆที่ถ่ายเนี่ยอัปโหลดลงใน YouTube ด้วยนะฮะถ้าเกิดใคร อยากจะติดตามบรรยากาศเบื้องหลังการ บันทึกเสียงในครั้งนี้นะฮะก็ให้ติดตามกันได้วันนี้ทั้งวันผมจะถ่ายมาให้ดูตลอดเลยแต่ตอนนี้ ผมตื่นแล้วแล้วผมก็หิวมาก ผมคิดว่าผมจะไป กินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ตามสไตล์ แต่ก่อนออกไปกินก๋วยเตี๋ยวผมอยากจะใส่แหวนสักวงหนึ่งมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย แต่รู้สึกว่ามันโล่งนะฮะ แหวนด้วยแล้วก็ เลสข้อมือ ยังไงผมขอใส่ก่อนละกัน เลสหนึ่งอัน กับแหวนอีกสักหนึ่งอัน <coughs> โรคจิต กินก๋วยเตี๋ยวต้องใส่แหวน เรียบร้อยแหวนของผม แหวนเป็นรูป อะไรให้ทาย รูปสมองอะ โอเค ผมจะไปกินข้าว ผมว่าเช้าๆแบบนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย อู้ขับมอเตอร์ไซค์ต้องมีหมวกกันน็อกนะฮะ ผมเอาหมวกกันน็อกของผมไปด้วย ฮัลโหล บ้านเงียบ ไม่มีใครอยู่มั้ง ผมจะขับ 48 ของผมไปนะครับแล้วนี่คือกุญแจของผม ฮาร์เลย์ <coughs> ผมมีรถจอดขวางอยู่ผมต้องเลื่อนรถ เพื่อ เอามอเตอร์ไซค์ของผมออกมา แต่แดดแบบนี้ผมว่าต้องขึ้นไปเอาแว่น Wayfarer สักอัน would be good. ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆสักหน่อยผมว่าน่าจะโอเค ต้องเลื่อนรถ เดี๋ยวผมขอตัวไปเลื่อนรถกันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะถ่ายมาให้ดูแล้วกันว่าผมกินร้านไหน